ทุกครั้งค่ะเมื่อจบนะคะสำหรับการโชว์มวยของเราแล้วก็การแข่งขันมวยค่ะ
ครับ
เราจะมีการมอบรางวัลนั่นเองนะคะ
มาดูรางวัลแรกเลยฮะน้องชาชาครับ
ได้เลยค่ะลำดับแรก
รางวัลไหว้ครูมวยสวยงามครับ
ใช่แล้วนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีของการมอบรางวัลค่ะ อย่างที่พี่สมจิตได้บอกว่ารางวัลแรก เราจะเริ่มประกาศรางวัลไหว้ครูสวยงามค่ะ ณโอกาสนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญท่านวีรพงษ์พงษ์สวัสดิ์ค่ะ
ครับ
รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เรียนเชิญครับ และแน่นอนนะครับไหว้ครูสวยงาม ได้แก่ น้องมิงสกชยิมครับ
เย
โอ้โหวันนี้น้องมิงคนนี้เหรอ
้
อ๋อไม่ใช่
คนนี้ค่ะด้านหลัง แสดงความยินดีด้วยนะคะ
นึกว่านักมวย
นี่เป็นสาวสวยนะคะที่
ครับ
มีใจรักกีฬามวยค่ะ แล้วก็ไหว้ครูสวยงามด้วยจนวันนี้ได้รางวัลเลยค่ะ
ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
เป็นศาสตร์ ครับเป็นศาสตร์และศิลป์นะครับในการไหว้ครูมวยตอนนี้ก็มีการแข่งขันไปทั่วประเทศครับ
ค่ะแล้ว
และรางวัลต่อไปครับแน่นอนครับคือรางวัลน็อกเอาท์
ค่ะ ค่ะ ท่านวีรพงษ์จะให้เกียรติเป็นผู้มอบนะคะ
และรางวัลน็อกเอาท์ครับได้แก่ เตะก้านคอครับเพชรตะวันเพชรจินดา
โอ้ ว้าว
ซึ่งเป็นนักมวยของเสศักดานะครับเพชรจินดา
ค่ะ โอ้เมื่อสักครู่เลยสดๆร้อนๆนะคะที่เราเพิ่งชมไปนะคะ
ถูกต้องฮะ สายก้านคอครับ
โอ้โห ดุจริงๆ
หรือ เรียกว่าบันเสียงทศกัณฐ์ ซึ่งพันเอกศักดาก็เป็นผู้ควบคุมผู้สอนมวยสากลสมัครเล่น
ค่ะลำดับ
ทีมชาติไทย
ค่ะลำดับถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
นะครับ
ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพคู่นะครับ
ร่วมกับท่านนะคะเรียนเชิญท่านตรงกลางค่ะโอเค สวยงามค่ะ
ภาพแรกครับสวยหล่อครับ
เย้
และแน่นอนนะครับภาพที่สองครับขออนุญาตตั้งกายครับท่านครับ
เย้
ขออนุญาตนิดเดียวครับเท่มากนะครับอีกขึ้นนิดเดียวนี่ครับ เปิดนิดนึง สุดยอดครับท่านี้ครับเชิญครับ
ซึ่งปกตินะคะเราจะมีอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือคู่มวยดุเดือดนะคะ
แต่ว่าวันนี้ต่อยกันไม่ดูเดือดเลยไม่มีวันนี้
นะคะ
รอดูพรุ่งนี้นะ
ได้เลยค่ะ
พรุ่งนี้เดือดแน่นอน
ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวีรพงษ์พงษ์สวัสดิ์ค่ะกราบขอบพระคุณท่านค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ โอ้โหวันนี้ได้แค่2รางวัลนะ
ใช่แล้วนะคะ
แต่เชื่อไหมว่าบางจังหวัดนะฮะนักมวยคนเดียวรับ3รางวัล
ก็มีค่ะโอ้โห
<laughs> ดูเดือดน็อกเอาท์ไหว้ครูสวยงาม
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
โอ้โหสุดยอด
เอาไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะได้พบกับนักมวยคนนั้นที่นี่ก็ได้นะ
ครับพรุ่งนี้รับรองว่าความสนุกยังรอท่านอยู่นะครับและวันนี้อย่าลืมนะ4 ทุ่มตรง
ใช่แล้วค่ะพบกับคุณเก่งทัชยะค่ะ
ครับและใครที่มาแล้วนะฮะตอนนี้ก็อาจจะเดินไปที่ซุ้มอาหาร
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมแชะแชร์แล้วก็โชว์กันนะครับ
ใช่แล้วนะคะกิจกรรมแชะแชร์โชว์ค่ะถ่ายภาพตัวคุณหรือว่ากิจกรรมในงานของเราโพสต์ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะอย่าลืมใส่
ครับ
#amazingmuaythaiexperience #แชฉลาดลพบุรี
ครับ
และแฮชแท็กลพบุรีใครได้รับยอดไลค์สูงที่สุด 3 ท่านแรกค่ะ
ครับ
จะได้รับของรางวัลจากทางงานนะคะ เราจะประกาศผลวันอาทิตย์
อ่าฮะ
ช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะคะ และอย่างพี่สมจิตได้บอกว่าตอนนี้โซนตลาดร้านค้าของเรายังเปิดให้ทุกท่านได้ไปฝากท้องอิ่มอร่อยกันไปตุนเสบียงท้องกันก่อนก่อนที่จะมาร้องเพลงแล้วก็มาสนุกสนานกับเราด้านบนเวทีค่ะ
ครับ ครับ ถูกต้อง แหมพูดถึงร้องเพลงนี้เหมือนจะให้ผมร้องเพลงให้ฟังนะ
โอ้โห
อย่าดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ ได้เลยนะคะยังไงช่วงนี้นะคะขออนุญาตลาผู้ชมทางบ้านไปก่อนแล้วเราพบกันสำหรับไลฟ์วันพรุ่งนี้นะคะ
บ๊ายบาย
ช่วงเวลาประมาณ 4 โมงครึ่งค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ เอาล่ะยังอยู่กับเราตอนนี้ปิดไลฟ์เรียบร้อย
ค่ะ